ทดลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยจะเป็นยังไงครับนักเรียน มีนิวเคลียสใช่ไหมครับมีโปรตอนประจุบวกมีนิวตรอน ไม่มีประจุอยู่ในแก่นแล้วก็มี อิเล็กตรอน วิ่งอยู่รอบๆนะครับมีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆนะครับ มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆนี่ในประเด็นถ้าเป็นธาตุที่มีโปรตอน1นิวตรอน1อิเล็กตรอน1หรือไฮโดรเจนเนี่ยเขียนง่ายๆอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ในประเด็นของ โบเนี่ยนะครับ ธาตุเนี้ย สมมุติว่าเป็นไฮโดรเจนไฮโดรเจนจะไม่มีนิวตรอนใช่ไหมครับ ใช่ไหม เขาก็เอาแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยมาบรรจุหลอดแล้วก็ให้กระแสไฟฟ้าก็คือเหมือนกับเราให้พลังงานเข้าไปหรือเผา นั่นแหละนะครับ อิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่ในวงโคจรปกติเนี่ย วงโคจรเดิมเนี่ยเขาเรียกว่า เป็น ground state ก็คือเป็นภาวะปกติอยู่ที่ ground ground ก็คืออะไรครับ พื้น ก็คือในสถานะพื้น ในสถานะพื้น พอเรา burn หรือให้กระแสไฟฟ้าเข้าไปหรือเผาเนี่ยอิเล็กตรอนตัวเนี้ย มันจะได้รับพลังงาน คือในแก่นเนี่ยมันฝังตัว แน่น แต่ตัวที่วิ่งมีตัวเดียวคืออิเล็กตรอน เพราะเนี่ยมันจะได้รับพลังงานเมื่อได้รับพลังงานเนี่ยนะครับชั้นที่มันวิ่งอยู่เนี่ย เขาเรียกว่าชั้น E1 ground state พอได้รับพลังงานนะครับเขียนเป็นแผนภาพนะครูให้พลังงานเข้าไปค่าหนึ่ง ให้พลังงานเข้าไปค่าหนึ่ง อิเล็กตรอนตัวที่อยู่ ground state ตัวนี้ มันก็จะ ไม่หลุดยังไม่หลุดนะครับมันจะ กระโดดขึ้นไป ในชั้นที่สูงขึ้นไปนะครับ นะ ครูเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนี่ตัวอิเล็กตรอนนะครับ เมื่อได้รับพลังงานเนี่ยวงโคจรมันจะย้ายครับนักเรียนมันจะย้ายขึ้นไปชั้นถัดไป คือมันจะบวมออก นะครับ มันก็จะขึ้นไปบนชั้นถัดไปเนี่ยก็คือได้รับพลังงาน E เนี่ยทีนี้ความพยายามของ อิเล็กตรอนเนี่ย ภาวะที่เขาอยู่ได้ก็คือ ground state คือภาวะที่เสถียรมีเสถียรภาพเพราะเนี่ยเขาจะมีความพยายามในการ กลับครับ เมื่อให้พลังงานเขาก็จะคายพลังงาน ใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นภาวะที่ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยเขาเรียกภาวะตรงนี้ว่าเป็น excited state excited state excite คืออะไร exercise excite ก็คือมัน ดีดมันดิ้นมันกระตุ้นใช่ไหม ภาวะที่ถูกกระตุ้น นะครับให้นึกถึงนักเรียนก็ได้ นักเรียนยืนอยู่บนกระทะ แต่ครูไม่หงายขึ้นครูคว่ำลงมันจะโค้งๆใช่ไหม แล้วก็เผาข้างล่าง คือภาวะปกติก็คือนักเรียนเดินยืนอยู่บนกระทะได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเผาเมื่อไหร่นักเรียนจะ excited ก็คือนักเรียนจะ อยู่ไม่ได้ครับแล้วต้องทำไง ต้องกระโดดหรือทำอะไรสักอย่างเพื่อให้พลังงานนั้น ลดต่ำลง ใช่ไหมครับเพราะเนี่ยเมื่อขึ้นสู่ภาวะ excited state นะครับอิเล็กตรอนก็พยายามจะกลับครับนักเรียนครับ มันก็จะกลับลงมา นี่การกลับลงมาเนี่ยเขาจะกลับมา วูบเดียวหรือหล่นลงมาเป็นช่วงๆก็ได้อย่างตัวอย่างของไฮโดรเจนเนี่ยเขาจะหล่นลงมา4ระดับคือจะเห็นสเปกตรัมอยู่4เส้น เข้าใจไหมครับเพราะเนี่ยในช่วงที่คายพลังงานออกมานี่แหละพลังงานที่คายออกมาเนี่ย ก็คืออะไรครับ ก็คือสเปกตรัมก็คือสีของ แสงที่เราเห็น ใช่ไหม นี่ก็คือ การเกิด สเปกตรัมเข้าใจไหมครับ สเปกตรัมเกิดขึ้นได้ยังไง เกิดขึ้นจากอิเล็กตรอนในภาวะ ground state ได้รับพลังงาน แล้วย้ายตัวเองขึ้นไปบนภาวะ excited state แล้วเขาพยายามจะกลับมาที่ ground state โดยการ คายพลังงานออกมาในรูปของแสงสีที่เราตรวจสอบได้ แสงสีต่างกันมีอะไรต่างกัน มีความถี่มีความยาวคลื่นและมีพลังงานต่างกัน เพราะพลังงานที่ว่าก็คือให้สีแดงก็คือเป็นพลังงานค่าหนึ่งที่เราคำนวณได้จากความยาวคลื่นของแสงสีแดง ให้แสงสีน้ำเงิน ก็คือพลังงานค่าที่เราคำนวณได้จากแสงสีน้ำเงินนั่นแหละค่านั้นเลย เพราะค่าพลังงานที่ต่างกันเนี่ยก็แสดงว่า E1 สมมุติว่านี่เป็นแค่ E2 คือ ในระดับ วงโคจรเนี่ย อิเล็กตรอนเนี่ยมันจะมีวงโคจรได้หลายวงขึ้นอยู่กับพลังงานที่ได้รับ แต่ด้วย เป็นสภาวะเดิมเรามาดูที่ภาพในสไลด์นะครับ อะตอมในสภาวะปกติเนี่ยจะมีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆอะตอม อันนี้เป็น ground state นะครับ นะ เขาอยู่ได้ยังไงครับมันมีแรงดึงระหว่างโปรตอนซึ่งอยู่ในแก่นเป็นประจุบวกใช่ไหมครับ อิเล็กตรอนเป็นประจุลบก็จะถูกดึง ให้อยู่ในวงโคจรเหมือนโลกโคจรรอบ ดวงอาทิตย์เพราะมี อะไร แรงดึงดูดระหว่างมวล สองก้อนใหญ่ๆ ดูดกันอยู่ นะครับ มันก็จะมีพลังงานจลน์ก็คือพลังงานที่เขาเคลื่อนไป นะครับแล้วมีพลังงานศักย์ก็เหมือนมีเชือกโยงไว้ว่าอย่าหลุดวงโคจรนะ เข้าใจไหมครับแต่ถ้าถูกรบกวนนะครับถูกรบกวนนะครับ อิเล็กตรอนจากสถานะพื้นเนี่ย ก็จะกระโดดขึ้นไปในตำแหน่ง E2 เป็น excited state นะครับ แล้ว มันพยายามจะลงครับนักเรียนครับการลงแต่ละขั้นเนี่ยมันจะเปล่งแสงคนละสี นะครับขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงนะครับ นะ นี่คือการเกิดสเปกตรัมถ้าคำนวณพลังงานก็คือเอา E2 ลบ E1 นะครับได้สีอะไรก็คือเอาความถี่คูณด้วย ค่าคงที่ของแพลงก์ หรือของพลัง เข้าใจไหมครับ ตรงนี้เกี่ยวอะไรกับ อะตอม โบเนี่ย เกิดความเข้าใจว่า นะครับอันนี้ก็คือภาพ จากต่างประเทศเขาก็ว่าเหมือนกันกับเรานี่แหละนะครับ ใช่ไหมเผาแล้วก็ ขึ้น excited state นะครับ แล้วก็กลับมาลงมา ground state นะครับขั้นแรกดูดพลังงานขั้นหลังคายพลังงาน แล้วก็เปล่งแสงออกมานะครับหรือถ้าจะอธิบายให้ละเอียด นักเรียนดูภาพยนตร์เงียบๆอันนี้นะครับ นะ เช่นถ้าเราเผาแก๊สไฮโดรเจนแล้วให้แสงสีจากไฮโดรเจนผ่านปริซึม แล้วเอาฉากมารับ นะครับ เราพบว่าแสงที่จัดระเบียบผ่านปริซึมนั้น มันเกิดเป็นลายเป็นเส้นสเปกตรัมของไฮโดรเจนอยู่4เส้นนะครับ แล้วก็มีความยาวคลื่น4ค่าใช่ไหม นะครับความยาวคลื่น4ค่า ความหมายก็คือว่าอิเล็กตรอนในระดับ ground state ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็เปล่ง แสง นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของแก๊สไฮโดรเจนถ้าเป็นแก๊สฮีเลียมก็เหมือนกันขึ้นแล้วก็ลง นะครับขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็เปล่งแสงที่เราเผาต่อเนื่องเนี่ยมันอิเล็กตรอนมันหลายตัว มันพฤติกรรมที่เกิดก็เห็น ถ้าเป็นธาตุชนิดเดียวกันแก๊สชนิดเดียวกันก็จะเปล่งแสงเหมือนกัน ออกมานะครับ เพราะเนี่ยนะครับจากภาพเนี่ยนะครับ โดยสรุปก็คือว่าสเปกตรัมของธาตุไฮโดรเจนเนี่ยมีอยู่4เส้น มีสีอะไรบ้างครับ สีออกม่วงสีออก ครามออกน้ำเงินน้ำทะเลนะครับแล้วออกแสงสีแดงนะครับแสงแต่ละสีนี้มีความยาวคลื่นมีค่าเท่าไหร่บ้างเอ่ย สีม่วงก็เป็น 410 นักเรียนดูในข้อมูลในหน้า 28 นะครับในหน้า 28 นะ แสงสีม่วงเนี่ยจะมีความยาวคลื่น 410 สีน้ำเงินความยาวคลื่น 434 สีน้ำทะเล 486 แล้วก็สีแดง 656 นะครับพลังงานที่เขาคำนวณได้ สังเกตนะครับ 4.84 คูณ 10 ยกกำลังลบ 22 นะครับแล้วก็ 4.57 4.08 3.02 นะครับ พลังงานต่ำอยู่ที่สีอะไรครับ ฮะ พลังงานต่ำอยู่ที่สีแดงใช่ไหมครับพลังงานต่ำอยู่ที่สีแดง เพราะว่าความยาวคลื่นมันมาก นะครับพอไปสีน้ำทะเลมันก็จะเป็นชั้น พลังงานอีกชั้นหนึ่ง สีน้ำเงินสีม่วง ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งเพราะเนี่ย สมมติว่า พลังงานในภาวะปกติเนี่ยมีค่าค่าหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเปล่งแสงสีแดงเนี่ยก็คือชั้นแรก ที่อยู่ถัดจากนิวเคลียสขึ้นไป ใช่ไหมครับ ซึ่ง ชั้นที่1กับชั้นที่2เนี่ย ถ้า หาความแตกต่างคือเอาค่าบนลบค่าล่างเนี่ยเราจะเห็นว่ามันต่างกันอยู่ 10.6 นะครับบนล่างน้ำเงินลบน้ำทะเล 4.9 คูณ10กำลังลบ23นะครับแล้วก็สีม่วงลบสีน้ำเงิน 2.7 คูณ10กำลังลบ23 ค่าพวกนี้เนี่ยนะครับ ระดับพลังงานที่อยู่ใกล้กับระดับ ground state เนี่ย เมื่อเทียบกับชั้นที่2มันจะห่างกันมากที่สุด ใช่ไหมครับห่างกันมากที่สุด นะ หรืออธิบายอย่างนี้นะครับ อิเล็กตรอน N1 รับพลังงานแล้วก็กระโดดขึ้นไป N4 อันนี้แทน E เป็น N นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เรียกว่า excited state นะครับจากนั้นเขาจะกระโดดลงมานะครับ ตรง excited state ไม่เสถียรจึงลด พลังงานในตัวลงมานะครับ สมมติว่าลงมา N2 นะครับช่วงต่างระหว่าง N4 กับ N2 ค่านี้แหละ ก็คือค่าที่เปล่งแสง ออกมาเป็น สเปกตรัม นะครับตัวนี้ให้สี ส้มสีแดงอะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามันหล่นจาก4มา2นะครับมันก็จะให้แสงสี แดง นะครับเมื่อกี้ส้มนะครับแล้วก็เป็นแดงลักษณะแบบนี้ ลักษณะการเกิดสเปกตรัม ก็คือมันขึ้นไปแล้วลงในช่วงจังหวะไหนนั่นเองนะครับเพราะเนี่ยนะครับถ้าเป็นไฮโดรเจนเนี่ย นะครับ ทีนี้กลับมาเป็น E1 E2 นะครับขึ้นจาก E1 ไป E4 แล้วก็ลงนะครับลงลงลงลักษณะนี้ก็ให้ค่าพลังงานออกมาแตกต่างกันออกไป นะครับทีนี้เนี่ยนะครับ โบเนี่ย เขาก็เลยบอกอย่างนี้นะครับว่า แสงสีแดงเป็นแสงที่ มีพลังงานน้อย ใช่ไหมเพราะลักษณะพลังงานต่ำต้องอยู่ข้างล่างอยู่ใกล้กับนิวเคลียส ถัดไปก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะโดยสรุปเนี่ยนะครับโบก็เลยบอกว่า อิเล็กตรอน มันจะมีตำแหน่งแห่งที่แน่นอน นะครับ คือถ้าเราจับเส้นพลังงานให้โค้งตามรูปของนิวเคลียสไปใช่ไหม n เท่ากับ1หรือ e 1ช่วง e 1เนี่ยแล้วก็เป็น e 2ไปเนี่ย มันก็จะเป็นชั้นชั้นชั้นที่อนุญาตให้อิเล็กตรอนกระโดด แล้วชั้นของมันเป็นระเบียบแน่นอนเพราะว่ามันเป็นสีแค่6สีนี้เท่านั้น ใช่ไหม6หรือ7สีแล้วแต่ว่าเราจะแยกให้มันมากมันน้อย มันมีตำแหน่งแห่งที่แน่นอนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่า อะตอมถ้าเป็นของรัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ย มีโปรตอนมีนิวตรอนอยู่ในแก่นมีอิเล็กตรอนอยู่รอบนอก แต่ถ้าอิเล็กตรอนมากๆอิเล็กตรอนมันอยู่ไหน โบก็มาบอกว่าอิเล็กตรอนที่มากนั้นจะอยู่กันเป็นชั้นๆตามระดับพลังงาน นะครับโดยเขาได้กำหนด ลักษณะชั้นของพลังงานเนี่ยเป็น ชั้น K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ไปเรื่อยๆตามแต่ว่าจะมีอิเล็กตรอนมากมายขนาดไหนถามว่า K คืออะไรก็คือ ชั้นที่อยู่ใกล้นิวเคลียสมากที่สุด หรือ K นั้นเปลี่ยนชื่อมาจาก N เท่ากับ1 L ก็คือ N เท่ากับ2นะครับ M ก็คือ N เท่ากับ3 N O P ก็ไล่ตามไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเนี่ยแบบจำลองอะตอมของ โบ แทนที่ จะแยกแค่แก่นกับอิเล็กตรอนใช่ไหมครับมันก็จะแบ่งอิเล็กตรอนออกเป็นชั้นๆนะครับอันนี้จากการคำนวณเนี่ยนะครับมันก็จะพบ ว่ามันมีชั้นพลังงานนะครับ เป็นชั้นๆนะครับ แล้วก็ในลำดับต่อมาก็มีนักวิทยาศาสตร์ ที่พูดถึงอะตอม คือลักษณะการโคจรของอิเล็กตรอนเนี่ยมันไม่ได้แบนๆอย่างที่เราเห็นใช่ไหม ถ้าเขียนเป็นโอกาสเนี่ยถ้ามันวงโคจรแรกเนี่ยมันไม่ได้ ทางเดียวทางนี้ก็ได้ ข้างๆก็ได้ใช่ไหม เพราะเนี่ยลักษณะถ้าเป็นอิเล็กตรอนตัวเดียวที่อยู่รอบนิวเคลียสของ ไฮโดรเจนเนี่ยมันเคลื่อนที่มีโอกาส ลักษณะเป็นทรงกลม บอกไม่ได้ ว่าตรงไหนยังไง บอกได้แต่ว่าโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนก็อยู่ในกลมๆเนี้ย ใช่ไหมครับ เพราะเนี่ยนะครับก็เลย มีการศึกษาในลำดับต่อไป นะครับซึ่งเราก็จะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆดูลำดับของอิเล็กตรอนนะครับเพราะฉะนั้นแบบจำลองของโบก็จะเป็นลักษณะรูปทรง เป็นบริเวณที่มีโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอน นะครับ หรือเป็นรูปนี้ นะครับ และจำนวนอิเล็กตรอนก็จะถูกบรรจุ ซึ่งในชั่วโมงหน้าเราก็จะได้เรียนรู้นะครับทีนี้ สุดท้ายนะครับเมื่อกี้ครูบอกว่า บริเวณที่เราจะพบอิเล็กตรอนนั้นเป็นโอกาส เป็นโอกาสไม่ใช่ว่าเราเขียนแบนๆใช่ไหม อย่างเช่นถ้าเขียนไฮโดรเจนอย่างเงี้ย เราเขียนแบนๆใช่ไหมครับอิเล็กตรอนมันโคจรจริงๆแล้วเขามีโอกาสโคจรไปทางนี้ไหมครับ มีหมดใช่ไหม ถ้าครูเขียนไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันก็จะยังไงครับ เนี่ยคือโอกาสที่มันจะเคลื่อนที่ไปได้ ทั้งหมดเป็นรูปทรง3มิติ ใช่ไหมครับเป็นรูปทรง3มิติ นะครับเพราะฉะนั้นในลำดับถัดมาก็มีนักวิทยาศาสตร์เขาจะใช้คณิตศาสตร์มาช่วยในการคำนวณหาโอกาส หรือหาบริเวณที่อิเล็กตรอนมันจะเคลื่อนที่เข้าไป นะครับ แต่เราไม่ต้องคำนวณเราเอามาใช้งานนะครับเพราะเนี่ย สุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ เราก็มาดูแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกนะครับขอดูสไลด์นะครับ พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับ แบบจำลองอะตอมเนี่ย สุดท้ายก็คือเป็นแบบปัจจุบันจะเป็นลักษณะเป็นกลุ่มหมอก แล้วก็ใช้ทฤษฎีควอนตัม เข้ามาช่วย นะครับควอนตัมก็จะมีทั้ง ทิศทาง โอกาส อะไรพวกนี้นะครับ สิ่งที่เขาเอามาใช้นะครับก็คือ wave function หรือ wave equation ก็คือสมการทางด้านเว็บ สมการทางคณิตศาสตร์ เพื่อคำนวณโอกาสที่จะพบ ตรงนี้ไม่เน้นนะครับ ไม่เน้นแต่ จะสั่งงานว่า ไปสืบค้น แบบจำลองอะตอมในทัศนะปัจจุบัน นะครับ1แผ่น ส่งวัน พฤหัสนะครับ พฤหัสหรือศุกร์ นะครับ ถ้าดูในภาพจำลองนี้เนี่ยนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นภาพถ่ายมาจริงๆนะครับอยากให้นักเรียนเห็นเป็นกลุ่มหมอกนะครับ คือภาพนี้เนี่ยนะครับเราไม่สามารถบอกตำแหน่งที่แน่นอนของอิเล็กตรอนได้ นะครับ แต่ลักษณะพฤติกรรมของอิเล็กตรอนนั้นจะกระจายอยู่ทุกทิศทุกทางทั่วอะตอมอย่างที่เขียนให้ดู ทิศทางการเคลื่อนที่ในรายละเอียดของควอนตัมนี่เราจะได้ทราบอีกว่าอิเล็กตรอนแต่ละตัวเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางไหนด้วย เพราะฉะนั้น ก็เป็นความพยายามของนักวิทยาศาสตร์ ที่จะเอาศาสตร์ใหม่ๆเข้ามาอธิบาย นะครับ เพราะฉะนั้น สุดท้ายท้ายที่สุดก็คือว่า อะตอมประกอบด้วยกลุ่มหมอก ของอิเล็กตรอน รอบนิวเคลียสมีลักษณะเป็นทรงกลมบริเวณกลุ่มหมอกหนาทึบแสดงว่ามีโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนมาก มีคำถามไหมครับ หรือถ้าเป็นตัวอย่างจาก ไฮโดรเจนคำนวณจาก ควอนตัม นะครับ อันนี้เป็น S2 นะครับเป็นแก๊สไฮโดรเจนจะมีอยู่2อะตอมติดกัน ให้ดู แล้วก็ถ้าจะเข้าถึงรายละเอียดลองไปสืบค้น นะครับแต่ว่าไม่เน้นในชั้นนี้นะครับ ชั้นถัดไปถึงจะเน้นแต่โรงเรียนวิทยาศาสตร์รู้สึกจะให้ คำนวณ เลขควอนตัมด้วย แต่ของเราคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็จบลงด้วย